บริเวณละแวกนี้ก็ทำเป็นเกษตรผสมผสานครับเป็นพวกผลไม้แล้วก็หมากมะพร้าวกล้วย ในพื้นที่ผมนะครับก็ต้องอาศัยพึ่งพาน้ำจากธรรมชาติก็คือน้ำจืดจากแม่น้ำบางปะกงซึ่งมาเก็บกักไว้ในช่วงที่น้ำทะเลหนุน เราก็ต้องเก็บน้ำจืดไว้เพื่อใช้ในการเกษตร ถ้าเกิดว่าปริมาณฝนแล้งหนักๆนะครับน้ำเค็มจะขึ้นสูงแล้วก็สามารถซึมเข้าในพื้นที่เราทำให้พืชมีความเสียหายก็อยากจะฝากทางกรมชลประทานนะครับว่าจะมีแนวทางป้องกันหรือช่วยเหลือน้ำทะเลที่หนุนสูงขึ้นมาเนี่ยในพื้นที่อย่างไรบ้าง
ก็เห็นว่าแม่น้ำบางปะกงเนี่ยไหลลงสู่ทะเลใช่ไหมครับในช่วงฤดูแล้งเนี่ยน้ำทะเลหนุนสูงเข้ามาก็จะไหลย้อนกลับเข้ามาที่แม่น้ำบางปะกงก็จะทำให้น้ำในแม่น้ำบางปะกงเนี่ยมีความเค็มสูงซึ่งจะมีปัญหาต่อการอุปโภคบริโภคการเกษตรการรักษาระบบนิเวศต่างๆ ในลุ่มน้ำบางปะกงเนี่ยมันก็จะมีเขื่อนที่สำคัญก็คือเขื่อนบางปะกงซึ่งจะคอยช่วยการควบคุมบริหารจัดการน้ำทั้งในช่วงที่น้ำขึ้นน้ำลง ควบคุมไม่ให้น้ำเค็มลุกตัวเข้ามาเร็วเกินไปควบคุมไม่ให้น้ำจืดไหลลงสู่ทะเลเร็วเกินไปก็จะใช้เขื่อนบางปะกงในการช่วยบริหารจัดการน้ำโดยไม่ให้เกิดผลกระทบกับพี่น้องประชาชน ในส่วนปริมาณน้ำต่างๆที่จะไปช่วยผลักดันความเค็มเนี่ยเราก็จะใช้ระบบอ่างเก็บน้ำที่เรามีอยู่หรือว่าน้ำที่อยู่ในธรรมชาติเช่นในช่วงแรกเราอาจจะใช้น้ำที่เขื่อนขุนด่านปราการชน อ่างเก็บน้ำสียัด อ่างเก็บน้ำระบมช่วยผลักดันความเค็มในช่วงต้นฤดูแล้งเพื่อจะให้ประชาชนในพื้นที่นะเก็บเกี่ยวผลผลิตให้ได้ประปาส่วนภูมิภาคก็สามารถใช้น้ำประปาได้อย่างเต็มที่ก่อน หลังจากนั้นก็จะมีน้ำจากทางจังหวัดสระแก้วก็สามารถจะผันลงมาช่วยในแม่น้ำบางปะกงได้ไม่ว่าจะเป็นที่อ่างเก็บน้ำพระสะทึง อ่างเก็บน้ำพระปรงซึ่งจะเอาน้ำมาช่วยในการควบคุมความเค็ม ที่สำคัญอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่อยู่จังหวัดปราจีนบุรีก็จะเอาน้ำส่วนหนึ่งลงมาสู่ที่แม่น้ำปราจีนบุรี แม่น้ำปราจีนบุรีก็จะไหลรวมกับแม่น้ำนครนายกก็เป็นแม่น้ำบางปะกง ก็จะควบคุมความเค็มเป็นระยะระยะในแต่ละช่วงเวลา โดยที่กรมชลประทานก็จะได้ประชุมชี้แจงให้กับประชาชนในพื้นที่กลุ่มผู้ใช้น้ำและส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะว่าเรามีการบริหารจัดการน้ำอย่างไรไม่ให้เกิดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ จะเห็นว่าน้ำที่ใช้ในการควบคุมความเค็มก็ส่วนหนึ่งก็เป็นน้ำที่เก็บกักในอ่างเก็บน้ำบางอ่างตอนนี้ปริมาณน้ำกำลังเพิ่มสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่ขุนด่านตอนนี้ก็มีปริมาณน้ำที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีน้ำไหลลงอ่างมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงนี้ อ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์ก็ มีปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้นกว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับถ้าเกิดปัญหาวิกฤตจริงๆเราก็ต้องมีการวางแผนร่วมกันประชุมร่วมกันกับพี่น้องประชาชนว่าจะกำหนดการควบคุมความเค็มณจุดไหนในช่วงเวลาเท่าไหร่ สร้างความรู้ความเข้าใจแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมครับ ในส่วนของกรมชลประทานเราก็มีการทำงานตามหลักวิชาการนะครับแล้วก็ไปสร้างความรับรู้ความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชน ในการบริหารจัดการน้ำเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับการปลูกพืชหรือว่าวางแผนการปลูกพืชให้เหมาะสมเช่นอาจจะต้องปลูกพืชในพื้นที่เดียวกันในช่วงเวลาเดียวกันเพื่อจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันไม่ทอดเวลายาวไปมากนะครับเพราะว่าเราจะได้ควบคุมจุดใดจุดหนึ่งกระชับเวลาให้สั้นที่สุด เพื่อจะเป็นการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับแล้วก็จะมีปริมาณน้ำที่เพียงพอกับภาคส่วนอื่นๆด้วยครับ ในส่วนสำนักงานชลประทานที่เก้าเราก็มีคณะกรรมการเรียกว่า Key Man War Room ซึ่งจะรวมทุกภาคส่วนในการมาประชุมเรื่องการบริหารจัดการน้ำร่วมกันเอาปัญหาต่างๆมาพูดคุยกันหาแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกันจากนั้นก็นำไปปฏิบัติ เราทำได้อย่างนี้มาตลอดเราก็คิดว่าปีนี้ในปีที่เกิดวิกฤตเราก็จะมีความร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจก็สามารถที่จะฟันฝ่าวิกฤตผ่านไปได้เหมือนทุกๆปีที่ผ่านมาครับ